สวัสดีสมาชิกเตรียมสอบบรรจุข้าราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนแนวข้อสอบการบริหารราชการแผ่นดินโดย The New Guru Tutor สองพันยี่สิบเอ็ด การบริหารราชการแผ่นดินนั้นเป็นกฎหมายซึ่งใช้สอบบรรจุกพท้องถิ่นและก็ครูผู้ช่วยนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญ เราไปดูกันเลยนะครับว่า มีแนวข้อสอบอะไรบ้างที่สำคัญเคยปรากฏเป็นข้อสอบ นะครับและที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง บุคคลใดรักษาการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แน่นอนที่สุดครับการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเป็น บทบาทหน้าที่ของนายกนะครับเป็นผู้บริหารประเทศ ดังนั้นจึงถือว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะเป็น ผู้บริหารราชการแผ่นดินเป็นผู้รักษาการนะครับกฎหมายฉบับนี้ ข้อสอง พระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินปัจจุบันเป็นฉบับที่เท่าไหร่ ฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันนะครับใช้มาจนถึงฉบับที่แปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นตอบฉบับที่แปด การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ข้อนี้ถือว่าง่ายครับควรจะตอบได้การบริหารราชการแผ่นดินจะมีอยู่ ทั้งหมด สามส่วนนะครับคือ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นครับ การบริหารราชการส่วนกลางเป็นการบริหารลักษณะใด กลาง จะเป็นแบบ รวมอำนาจครับส่วนกลางเป็นแบบรวมอำนาจ ส่วนภูมิภาคแบ่งอำนาจแล้วก็ส่วนท้องถิ่นกระจายอำนาจ ข้อห้า ข้อใดเป็นการบริหารราชการส่วนกลางทั้งหมด ส่วนกลางจะประกอบด้วยสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมครับตอบข้อคอควาย สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม ถือว่าเป็นส่วนกลาง ข้อใดคือการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ส่วนภูมิภาคมีสองอย่างครับคือจังหวัดและอำเภอ ข้อใดต่างจากพวก องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลและก็ตำบล ดังนั้นต้องตอบตำบลครับเพราะว่า อบจอบตกับเทศบาลเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนตำบลไม่ใช่นะครับ สรุปการบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางประกอบด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม ส่วนภูมิภาคประกอบด้วยจังหวัดและอำเภอ ส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลสุขาภิบาล และการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบอื่นเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับ นี่คือโครงสร้างหลักสามส่วน ข้อแปด สำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะจุดจุดจุดกระทรวงต้องตอบข้อใด สำนักนายกรัฐมนตรีจะมีฐานะเป็นกระทรวงครับ มีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง เพราะฉะนั้นปัจจุบันประเทศไทยเรามีส่วนราชการที่เป็นกระทรวงทั้งหมดกี่กระทรวง กระทรวงจริงๆมีสิบเก้า บวกสำนักนายกอีกหนึ่งรวมเป็นยี่สิบกระทรวงนะครับ ถ้าใครติวคลิปพื้นฐานมาก่อนจะตอบได้เพราะว่าถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นใครที่ทำข้อสอบแล้วไม่เข้าใจในคอร์สทบทวนข้อสอบอาจจะต้องกลับไปทบทวนคอร์สพื้นฐานหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า วันนี้นั่นจะเน้นเรื่องของการทบทวนข้อสอบ นะเป็นการนำเอาความรู้พื้นฐาน มาถามนะครับถามย้ำเพื่อความ มั่นใจนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เป็นการทบทวนความจำ เพราะนั้นประเทศไทยของเรามีสิบเก้ากระทรวงบวกหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นยี่สิบกระทรวงครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสำนักนายกรัฐมนตรี มีฐานะเป็นกระทรวง เป็นนิติบุคคล มีนายกเป็นผู้บังคับบัญชาดังนั้นถูกทุกข้อครับ ถ้าไม่มีรัฐมนตรีประจำกระทรวงผู้ใดจะทำหน้าที่รักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรัฐมนตรีต้องเป็นรัฐมนตรีช่วย ถ้าไม่มีทั้งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยต้องเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง รักษาราชการแทนครับโดย คณะรัฐมนตรีจะต้องแต่งตั้งรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทน ข้อสิบสอง ระเบียบการรักษาราชการแทนไม่ใช้กับกระทรวงใด ปกติทุกกระทรวงต้องใช้ระเบียบเดียวกันหมดนะครับ คือการเรียงลำดับ รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยและก็รัฐมนตรีคนอื่น ยกเว้นกระทรวงเดียวที่ไม่ใช้กฎนี้คือ กระทรวงที่เกี่ยวกับการทหารครับ กระทรวงที่เกี่ยวกับการทหารอาจจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้ ปัจจุบันก็คือกระทรวงกลาโหม มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ข้อสิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทน ระวัง keyword สำคัญนะครับ ปฏิบัติราชการแทนกับรักษาราชการแทนน่ะ คนละความหมาย รักษาราชการแทนแปลว่า ตัวไม่อยู่ตัวไม่สามารถปฏิบัติได้นะครับลาป่วย ทำงานไม่ได้เนี่ยคนอื่นมาทำแทนเรียกว่ารักษาราชการแทน แต่ถ้าตัวเองยังปฏิบัติได้อยู่แต่ไม่ทำ ทำมอบให้คนอื่นทำเราเรียกว่าปฏิบัติราชการแทนครับ ดังนั้นต้องตอบกอไก่ ผู้ดำรงตำแหน่งยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้แต่เพื่อความสะดวกรวดเร็วจึงให้ผู้อื่นปฏิบัติราชการแทน ตอบกอไก่ส่วนข้ออื่นไม่ใช่ปฏิบัติราชการแทนนะครับข้ออื่นเป็นรักษาราชการแทนหมดเลย ข้อ สิบสี่ ครับ การจัดตั้งกระทรวงให้ทำในลักษณะใดหรือตราเป็นกฎหมายใดนั่นเอง ตั้งกระทรวงต้องตราเป็นพระราชบัญญัติครับ เปลี่ยนชื่อกระทรวงยุบกระทรวงทบวงกรมต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกา เพราะฉะนั้นเปลี่ยนชื่อกระทรวงกับยุบกระทรวงกรมต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกาครับ จัดตั้งตราเป็นพระราชบัญญัติเปลี่ยนชื่อยุบกระทรวงทบวงกรมตราเป็นพระราชกฤษฎีกา กระทรวงที่ตั้งใหม่ล่าสุดคือกระทรวงใด ท่องเที่ยวและกีฬายุติธรรมอวกาศ อุดมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมตอบงองูนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นกระทรวงที่ตั้งใหม่ ประเทศไทยยังไม่มีกระทรวงอวกาศนะครับ แต่ต่างประเทศมีการตั้งกระทรวงอวกาศแล้ว ในอนาคตไม่แน่นะครับ เราอาจจะมีการตั้งกระทรวงอวกาศ เพื่อไปศึกษาดวงจันทร์ดาวอังคารเหมือนประเทศอื่น มีแนวคิดว่าจะตั้งนะครับ แต่ยังดำเนินการไม่ได้ แต่ต่างประเทศมีแล้วนะครับ ข้อ สิบแปด ผู้บังคับบัญชาของสำนักนายกรัฐมนตรีคือใคร ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ ออกบ่อยมาก ควรตอบได้ครับ ผู้บังคับบัญชาของสำนักนายกรัฐมนตรีคือ นายกรัฐมนตรีครับ สำนักนายกมีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง ผู้บังคับบัญชาคือนายก ผู้บังคับบัญชาของกระทรวงคือใคร ข้อนี้ง่ายครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาของสำนักงานรัฐมนตรี สำนักงานรัฐมนตรีกับสำนักนายกคนละสำนักนะครับ สำนักนายกจะมีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง แต่สำนักงานรัฐมนตรีจะเป็นสำนักงานย่อยๆในกระทรวงนะครับ ดังนั้นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานรัฐมนตรีคือเลขานุการรัฐมนตรี ผู้บังคับบัญชาของกรมคือใคร ข้อนี้ง่ายครับ กรมจะมีอธิบดีกรมเป็นผู้บังคับบัญชา บุคคลใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนสามัญ ปลัดกระทรวง อธิบดีกรม ผู้ว่าราชการจังหวัด รัฐมนตรีตอบคอควายครับ รัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมือง ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนสามัญ การจัดระเบียบราชการของกระทรวงต้องประกอบด้วยส่วนใดเป็นอย่างน้อย กระทรวงหนึ่งกระทรวงต้องประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรีและสำนักปลัดครับ จริงๆจะต้องประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรี สำนักปลัดและกรม หรือส่วนราชการเทียบเท่ากรม กระทรวงใดแบ่งโครงสร้างต่างจากกระทรวงอื่น ตอบ กระทรวงศึกษาธิการครับเพราะกระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงเดียวที่ไม่มีกรม แต่มีสำนักงานเทียบเท่ากรม ในขณะที่กระทรวงอื่นๆมีกรมหมดนะครับยกเว้นกระทรวงศึกษาธิการ ในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ กระทรวงใดได้รับงบสูงสุด เช่นเดียวกันครับศึกษาธิการได้สูงสุดเพราะว่า ศึกษาธิการ มีครูเยอะจำนวนครูเยอะ งบส่วนใหญ่เป็นงบเงินเดือนครูครับเพราะว่าเงินเดือนครูค่อนข้างสูง ดังนั้นในทุกๆปีกระทรวงศึกษาธิการจะได้รับงบสูงสุด ผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการในกระทรวงรองจากรัฐมนตรี กระทรวงหนึ่งกระทรวงมีรัฐมนตรีครับ ผู้บังคับบัญชารองจากกระทรวงรองจากรัฐมนตรีคือปลัดกระทรวง ตอบปลัดนะครับ ข้อใดคือการบริหารราชการส่วนภูมิภาคข้อนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ ส่วนภูมิภาคประกอบด้วยจังหวัดและอำเภอ การยุบเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัด ให้ตราเป็นพระราชบัญญัติครับ เปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดตราเป็นพระราชบัญญัติ ข้อยี่สิบเก้าคือข้อสอบจริงครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าและผู้ช่วยผู้ว่าสังกัดส่วนใด กรมการปกครองท้องถิ่นสำนักนายกรัฐมนตรีส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทยตอบกระทรวงมหาดไทยครับ ข้อยี่สิบเก้าคือข้อสอบจริงผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงมหาดไทยครับ คณะกรรมการที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่า คณะกรรมการที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่าในการปฏิบัติราชการ ตอบคณะกรมการจังหวัดนะครับ ใครที่ไม่สามารถตอบได้หรืองง หรือไม่รู้ที่มาที่ไปมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อาจจะต้องกลับไปทวน ความรู้จากความรู้พื้นฐานก่อนเพราะว่า คอร์สนี้เป็นการติวทบทวนข้อสอบ ดังนั้นบางอย่างเราอาจจะไม่ได้มีการ ปูพื้นฐานนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปพื้นฐานก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดจะมีคณะกรมการจังหวัดให้คำปรึกษาผู้ว่าครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริง แล้วใครเป็นประธานกรมการจังหวัด ใครเป็นประธานกรมการจังหวัดครับ ผู้ว่า รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอธิบดีกรมปกครองท้องถิ่น แต่งตั้งจากสภาจังหวัด ตอบผู้ว่านะครับ ถ้าใครศึกษาความรู้พื้นฐานมาอย่างแม่นยำจะตอบได้อย่างทันทีเลยว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดและเน้นย้ำว่าออกข้อสอบบ่อยมาก กรมการจังหวัดมีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่า ในการปฏิบัติราชการ โดยมีผู้ว่าเป็นประธานสรุปผู้ว่าปรึกษาตนเองนะครับอันนี้เน้นย้ำบ่อยมากนะในคลิปพื้นฐาน ครับถือว่ามีความสำคัญข้อนี้ต้องรู้ ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของกรมการจังหวัด กรมการจังหวัดจะมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับ เช่นรองผู้ว่า อัยการจังหวัด ปลัดจังหวัด ยกเว้นผู้ตรวจราชการครับ ผู้ตรวจราชการไม่ใช่กรมการจังหวัด เพราะผู้ตรวจราชการมีหน้าที่มาตรวจสอบในจังหวัด แต่กรมการมีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่าในจังหวัด ทำหน้าที่สอดส่องเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของรัฐ ในจังหวัดให้มีธรรมาภิบาลที่ดีครับ ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดนั้นจะต้องมีกรรมการที่ให้ข้อเสนอแนะสอดส่องตรวจสอบดูว่าจังหวัดนั้นมีการบริหารบ้านเมืองที่ดีหรือเปล่า กรรมการชุดนี้คืออะไร กรรมการชุดนี้คืออะไรครับ กรมการจังหวัดไม่ใช่ เพราะว่ากรมการจังหวัดให้คำปรึกษาผู้ว่า คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดครับ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเรียกย่อๆว่ากทจ เพราะฉะนั้นกทจ คือกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด จะทำหน้าที่ตรวจสอบสอดส่องเสนอแนะการบริหารราชการในจังหวัดนั้นๆให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล หรือการบริหารบ้านเมืองที่ดี ประธานกทจ คือใคร คือข้อใด ประธานกทจ ต้องเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ที่มีเขตพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆ เพราะกทจ ต้องไปตรวจผู้ว่าในการทำงานในการบริหารราชการจังหวัด เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นผู้ตรวจราชการเป็นประธานครับ และก็องค์ประกอบของกทจ เนี่ย กทจ จะต้องประกอบด้วยประชาสังคม สมาชิกสภาท้องถิ่น องค์กรเอกชนครับ ยกเว้นผู้แทนภาคศึกษาไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นกทจ ต้องมีผู้แทนประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้แทนธุรกิจเอกชน มาร่วมเป็นกทจ คณะกรรมการกทจ มีทั้งหมดกี่คณะครับ ประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก จังหวัด ดังนั้นกทจ ก็ต้องมี เจ็ดสิบหก คณะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคณะก็ดูแลแต่ละจังหวัด การตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอให้กระทำในลักษณะใด การเปลี่ยนแปลงอำเภอนะครับ ต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกาครับ การจัดระเบียบราชการส่วนท้องถิ่นตามพรบปัจจุบันไม่มีแล้วคืออะไรครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล สุขาภิบาล อบต ปัจจุบันที่ไม่มีแล้วคือสุขาภิบาลครับ กรณีไม่มีนายอำเภอ ผู้ที่จะรักษาราชการแทนคือใคร ถ้าอำเภอไหนไม่มีนายอำเภอ ผู้รักษาราชการแทนต้องเป็นปลัดครับ เรียงตามอาวุโส ปลัดอาวุโส ปลัดจังหวัดจะมีแค่คนเดียว แต่ปลัดอำเภอจะมีได้หลายคน ต้องเรียงตามอาวุโสครับ กรณีนายกเทศมนตรีเสียชีวิต ผู้รักษาราชการแทนคือใคร ถ้านายกเทศมนตรี นายกอบจ นายกอบต ยังคงทำงานได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ออกจากตำแหน่งนะครับ เจ็บป่วย ลาเนี่ย ผู้รักษาราชการแทนคือรองนายก แต่ถ้าไม่มีนายก นายกเสียชีวิต นายกออกจากตำแหน่ง รองนายกก็ต้องออกตามครับ เพราะฉะนั้น ถ้านายกเสียชีวิต ผู้รักษาราชการแทนต้องเป็นปลัดครับ ปลัดเทศบาล นะ อบต.ก็เหมือนกันครับ ถ้านายกอบต.เสียชีวิต นายกอบต.ลาออกรองต้องออกตาม อบจ.ก็เหมือนกันครับ ปลัดต้องรักษาราชการแทน นายกอบต.ได้รับคำสั่งไปประชุมต่างจังหวัด ถ้าไปประชุมต่างจังหวัดแสดงว่ายังทำหน้าที่ได้อยู่นะครับ แต่ออกไปทำหน้าที่ต่างจังหวัด ดังนั้น ในอบต.นั้นๆจะต้องมีรองนายกครับ รองนายกอบต.ต้องรักษาราชการแทน ข้อใดคือการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษตามกฎหมายของประเทศไทยเรามีอยู่สองอย่างครับ คือมีเมืองพัทยากับมีกรุงเทพมหานคร ดังนั้นต้องตอบงองูครับ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมีเมืองพัทยากับกรุงเทพมหานคร เรามีการปกครองทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดบวกท้องถิ่นพิเศษสองอย่างคือ พัทยากับกรุงเทพมหานครครับ กพร ย่อมาจากอะไร กพร จะย่อมาจาก คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการครับ นะนี่คือกพร ประธานกพรคือใคร ประธานกพร ตอบนายกหรือรองนายกก็ได้นะครับ จะเป็นนายกหรือรองนายกก็ได้ คนปัจจุบันคือนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี เสนอแนะให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชการ พัฒนาระบบราชการก็ต้องเป็นหน้าที่ของกพรครับ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร กระทรวงที่สำคัญปัจจุบันนะครับถ้าจะสอบท้องถิ่นต้องรู้จักกระทรวงมหาดไทย ถ้าจะสอบครูสพทต้องรู้จักกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงที่ดังปัจจุบันคือกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากมีโควิดระบาดนะครับ ดังนั้นควรรู้จักครับ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยคนปัจจุบันคือใคร ถ้าจะสอบท้องถิ่นต้องรู้จักครับ กระทรวงมหาดไทยคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ถ้าจะสอบข้าราชการครูต้องรู้จักกระทรวงศึกษาธิการครับ รัฐมนตรีศึกษาธิการคนปัจจุบันคือนายณัฐพลทีพสุวรรณ สังเกตให้ดีนะครับ รัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแต่ อธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นนายประยูรรัตนเสนีนี่มีโอกาสออกสอบถ้าสอบท้องถิ่นนะครับ ถ้าสอบครูสพท รัฐมนตรีศึกษาธิการคือนายณัฐพลทีพสุวรรณ แต่ถ้าเป็น เลขาธิการกพทซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสพทคือนายอัมพรพินาสานะครับนะอันนี้อาจจะต้องรู้จักในการสอบสังกัดต่างๆรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ ถ้าเราไม่คุ้นเคยหรือเราไม่ติดตามข่าวสารเราอาจจะตอบนายแพทย์ทวีสินก็ได้นะครับเพราะว่าเรา เห็นที่ออกหน้าทีวีอยู่เป็นประจำเกี่ยวกับโควิดแต่จริงๆไม่ถูกครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขคนปัจจุบันคือนายอนุทินชาญวีรกุลครับ เป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ ดูแลสถานการณ์โควิดช่วงนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดตอบกระทรวงกลาโหมครับ ที่นำเสนอมาทั้งหมดคือ แนวข้อสอบเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินซึ่ง จริงๆแล้วถามว่าออกข้อสอบเยอะหรือเปล่าก็ไม่เยอะนะครับไม่เกินสิบข้อนะโดยประมาณไม่เกินสิบข้อ ดังนั้นเราควรจะจำประเด็นหลักสำคัญนะครับ ถ้าจำไม่ได้อาจจะต้องไปกลับไปทบทวน คอร์สออนไลน์พื้นฐานสักนิดหนึ่งนะครับหรือศึกษาเพิ่มเติมพื้นฐาน เพื่อจะให้จดจำได้นะครับ นะอันนี้ก็คือ การบริหารราชการแผ่นดินนะครับสรุปทบทวน แนวข้อสอบเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดย กูรูครูติวเตอร์นะครับ